นี่ครับวันนั้นหลังจากที่เราใส่กรอง เหมือนเดิมไหมเนี่ย
เนี่ย
สกปรกเหมือนเดิม
มันเดิม
แต่ยังมีกรองไว้ นายบอกว่ากรองกาโต้ไม่มี
เอ้า ก็ของก็ของยี่ห้อเนาะไอ้เรียกว่ากาโต้เนาะกาโต้ตัว
มันเป็นรถกาโต้แต่เครื่องมิตซู
เอาผมก็ ผมก็พูดตามกาโต้นะ
โอ้ของเราเนาะนี่ครับอวดฉลาด <laughs> ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยพูดไปทั่วทิศทั่วแดนครับผม เครื่องกาโต้ว่างั้น
เรางงกาโต้อะไรเนี่ย
โอ้โห
รถคีบไม้
เขายังงงเลย
อืม
เออมึงมึงเขาเขายังงง
เขาก็เลยไม่มี
เขาไม่มีไปก่อนแล้วเขาไม่รู้เนาะ เนี่ยกรองที่เราถอดวันนั้นที่ไม่มีไส้ฮะ เราใส่ไส้ไปครับดูพี่น้องจะให้ดูครับว่าใส่ไส้ไปแล้วดักอะไรไว้มั่งโอ้โหนะฮะดู นี่ฮะ ดูน้ำมันครับ ดูกรองโอ้โหสีนี้ ติดหมดเลยเนาะ
อืมมาดูนะ
โอ้โหมันก็ดูดหมดเลยนะไม่ดูดมันจะไปได้ไงดูดิดูดิดูดิ โอ้โหครับพี่น้อง ถ้าเข้าปั๊มเนี่ยคือ ไม่เหลือครับผมไปหมดครับ น่าจะอยู่อยู่ในปั๊มเยอะแล้วมั้งตอนนี้ อือ
ลองไม้ไปมาบืนเนาะ
ฮะ
ลองไม้ประกยาไปบืน
เออ อันละกี่บาท
ร้อยแปด ด้านนี้
ร้อยแปดสิบ
อืม
อันละสี่สิบห้าสิบบาทเออกรองเนี้ย
ก็น่าจำเป็นเนาะเอาทำไม
โอ้ขายอะไรแพงเถอะ เฮ้ยเอาลมเปล่า แก้ขัดไปก่อน สุดยอดเลย โอ้ ไหนว่ามีสองตัว
สองก็ดูเงินมา เก็บไว้
เก็บไว้ก่อนเนาะ ทำไมต้องซื้อสองตัว
โอ้ เบอร์จะเบอร์แม่รอบแรกมันร้อนจะด่านแล้ว มันออกมาเยอะเลยก็ต้องซื้อมาสำรองก่อน
อืมฉลาดเนาะ
ถ้าซื้อมาอันเดียวแล้วทำไมไม่ซื้อมาทีเดียวเยอะเลย
ไม่ใครพูดอย่างนั้นเราผมพูดเองบ้าบอกซื้อกรอง ซื้อทีละสองอัน อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวขาดหมด พอพอพอ นี่แค่กรองอากาศ ให้ดูดิ ใส่ไปคีบไม้อะไรถึงคันหนึ่งครับไปหมดแล้ว โอ้โห วันหลังนี้พี่เด้อถือนี่ไปเทียบที่เมืองเด้อ เอาตัวอย่างไปเทียบเด้อ ในเมืองสุรินทร์เยอะแยะครับแบบเนี้ย ไปบอกเขากรองกาโต้ไหนมันจะมีเนาะ ไปบอกกรองมิซูเขาเขาจะรู้อยู่เนาะ
คนไม่รู้เนาะยังไม่พิษ
นี่ฮะไม่รู้แต่เถียงครับผม ขอเถียงเป็นหลักครับขอได้เถียงครับพี่น้อง
ฮัลโหลบอง เออแล้วก็มาตะเด้งอันนี้ไอไอซีนไอตัวเนี้ย ไอไอบอมได้เบิกมาไหม บาท
มีกาวยังสิ
ไม่รู้ว่าตัวไหนอะบอก ไม่รู้ว่าตัวไหน
เอาแล้วถอดทำไมอ่ะ
ตลาดไทยน้ำมันเอ็น
ฮะ ใส่อะไร
แล้วก็ก็จากซีนนี่เนาะ
เก้าเด้อ
นะ เอาจากซีนนะ
เก้าไอ้ปืน
ไอ้กระบอกกระบอกไม่เป็นไรเนาะ
นี่คันเปิดกล่องมารวนใช่ไหม
ฮะ
เปิดกล่องมารวนใช่ไหม
กลงเหรอ
กล่องเปลี่ยนกันเลย
<laughs>
วิ่งวนหาตลาดอะไรไหม
สมองเบลอ เมื่อวานเสร็จไปสองล้อครับวันนี้ถอดอีกล้อหนึ่งครับ มันซึมครับผมว่าจะเปลี่ยนลูกยางครับผมคันนี้ ทำกันเองครับช่วงนี้ว่าง สิ้นเดือนก็รถว่างครับผมเนาะ ก็เคลียร์กันก่อน เอา
บิลา
สวยแล้วมึงเอ้ย มึงถอดตรงไหนมา
นี่
ลูกเมื่อกี้น้ำมันออกตรงไหนน้ำมันดันตรงไหนมาเนี่ยเดี๋ยวไปดูดิ
ออกนี่
ไหน มึงไม่ใส่ลูกยางก่อนเนาะ ถ้าถ้าไม่ปิดได้ไหมถ้าเปิดได้ตลอด
เบิ้ล
แล้วก็เอา
ดินน้ำมัน
โอ้โหช่างดินน้ำมันกับช่างเด็กน้อย ฮะ
ไก่
หากินขนาดนี้เลยนะ
ไอ้น้อยไอ้ก้าวนะเปะเลยนะ
ไหนพี่ดูเอากาวยังไงแปะ
เปะนี่นะ
ถอดให้ได้ แล้วเอาลูกยางมาใส่ งั้นก็ลุมเข้าเหมือนเดิมอะเนาะ
ลูกพี่ช่วยตีเลย
ยังไง
ช่วยช่วยจับให้หน่อยจับให้หน่อยเขาจะบิด
จับให้หน่อย แต่ไม่มีแรงกด อืมเหนียวแล้ว
ขวางเกิน
เกลียวหายหมดแล้วเนี่ย
อย่างนั้นต้องใช้ไขควงตอกนะมัน
เออ
ออกยาก
มันจะแตกแล้วล่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้พี่นั่น
ไม่ได้นะ
จับตอกนิดนึง
ถ้าไขควงตอกมันจะเป็นแบบ เหมือนอันนี้เหมือน
อันนี้ก็ตอกได้อยู่แต่ว่าแต่แต่มันเหล็กมันตอกแล้วมันจะหลุดใส่มือมันเด้อไม่เป็นไรแล้วครับให้มันตูดใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูครับค่อยดูคนตีใส่มือเจ้าของ
อืม
ไม่เป็นไรครับ เราดูกันนะครับมันสั่นครับดูครับ
อารมณ์นี่นะเอาพารมณ์นี่นะ
เนาะ เห็นกล้องแล้วสั่นครับ
โอ้ย
หันเลยหันเลยเวลาหันเวลาตอกหันเลยตอกหันตอกหันเลย
ก็บอก ก็บอกขอนมา มันจะหลุดมันจะ
อ่า
ลุย
อ่า ไม่ได้หรอกสิไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก ต้องต้อง
สิตรงนี้ตรงนี้ไหลไหม
ตี อะไรตรงนี้
ตรงนี้มีขายไหม
เกิดแล้ว
ฮะ มีไหม
มี
ชุดใหญ่เลยนะ ชุดใหม่
เอาลูกยางนี่ไปเทียบเขา
เอาเอาเอาทำไมครับมัน
อ๋อจะซื้ออันใหม่นะ
เออนะพี่ดู
อ๋ออันใหม่มีอยู่
มีแต่ว่าแค่แค่ถอดไม่ออกก็จะซื้อของใหม่เลยนะ ถ้าถ้าเราเปิดไว้ตลอดไม่มีปัญหาใช่ไหม
อืมไม่มีปัญหา
ไม่มีไหม
ไม่มี
มึงรับประกันไหม
ไข
น้ำมันมันรั่วออกบ่
ไม่มันรัวตรงนี้มันรัวปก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 
อ๋อ ลมมันเข้าได้
อืม
อากาศมันเข้า
เอางั้นเอากาวเลยไป หรือเอางั้นเอาทางที่ดีเอาดีก่อนอย่าเพิ่งเอากาว เอาของเด็กเล่นใส่ก่อน ดินน้ำมันอ่ะมีไหม
กาวประเก็นกระสายได้มันแกะเวลามันแกะออกมันออกเป็นชิ้น
แล้วมีมีมึงมีกาวไหม
อืม
<laughs> ไปซื้อกาวไป หน้าบ้านเรามีไหม
ไปให้ ร้านมอเตอร์ไซค์เขาตอกตอกออกให้ก็ได้
ไม่ไก่โค้งตกนู่นอยู่ลงเต็ม
เออ
อืมอยากกลับบ้านวางงานนะครับเนาะอยากกลับไปหาเมีย
มีบอกลูก ถ้าตอกออกได้แล้วก็ใส่ซื้ออันนั้นมาเปลี่ยน ซื้อลูกยางมาเปลี่ยนก็ได้เขาต่อให้
ไม่ อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรสิเอาไอ้กาวก็ได้ที่ไป ใส่ก่อน กว่าจะตอกจะอะไรก็เดี๋ยว <laughs> นั่นมาอย่างอีก อ่ะแต่ทีนี้อันนี้เปิดหรือปิด
ไหน
นี่อันนี้เปิดหรือปิดนี่
เปิด
อ่าแล้วถ้าถ้าขันออกล่ะเราจะได้เนาะ
เนี่ย
นี่ได้เนาะ
ก็ขันแน่นก่อนนะ
เออ
นะดินน้ำมันรูดออกได้
เออ จะไปซื้อกาวใช่ไหม
ใช่ไอ้น้อยไอ้ดินน้ำมันหรือกาวนี่
ดินมันมีไหมล่ะ
หนึ่งร้านก็นี่
มีมีไหมมีไหม
เกิด ของเล่น
เด็กของเล่นนะไปเอามากัน
เฮ้ยมัน กาวสีดำอยู่ตรงไหนวะ
อืมขนาดค้อนยังหายนะภาษารายกาวจะเหลือ <laughs> ค้อนเอาเหลือสักอันไหมเนี่ย
โอ้ยลุง
เดี๋ยวต่อไปไม่ให้ใครเข้าโรงงานเราโดยพละการแล้วทีนี้ นะพี่นันตรวจบัตรแล้วทีนี้ไม่ได้แล้ว ของหายหมด นี่ขนาดใส่กรองนะ เขียวมืดเลยเมื่อกี้ดำมืดเลยแล้วก็เศษเยอะมาก ไม่ใช่ติดในปั๊มด้วยป่ะ แต่เข้าปั๊มแล้วยุ่งเลย มีไหม
ไม่มี
ไม่มีไปซื้อเอาไปเอาเลยเอาดินน้ำมันไป ช่างดินน้ำมันนะ
นี่กลมไอ้กอบจะจะทางนี้ดิ
<laughs> กลับกันแน่งวะ มึงตัวกันแน่งนะ มึงหาอะไร
หาไปบอก
โอ้ครับ เอาครับเดี๋ยวตามคลิป กันต่อครับผมเนาะ
เยอะเยอะลองเลย
เหลือป่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับอ่ะเหลือเหลือเก็บเศษขยะมาใช้แล้ว น่าได้ไหมล่ะอ่ะดูอีกต่อครับผมเนาะว่าจะปิดคลิปเมื่อกี้เจอ ผู้จัดการเจอแล้วครับ จะเอาไว้ด่ามันครับเอาหลักฐานไว้ครับผม
นี่นะที่ดูนี่
<laughs> เจอกล้องทำอะไรไม่ถูกครับพี่น้อง ทำไม ไม่เป็นพระเอกบ่
Thế nào
ฮะ
หาสอง
<laughs>
อะไรมันบนรองกันนะ
อะไร โอ้ เอาหมุนนี่เดี๋ยวพี่จับให้ เราเอาอันนี้เอาใส่ท่าจับเอา เออนั่น แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ทำเป็นทุกอย่างครับเว้นแต่จะไม่ทำครับผมพี่น้องเนาะเว้นแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ครับมันถึงจะไม่จบ เนี่ยอยู่กับพี่ในซ่อมทั้งวันครับผม พอเดินกลับไปที่บ้านนี่นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วทีนี้ เนี่ยเหลือเหลือ นี่ก้าวเลย
เอาไปกิน
ชัวร์ไหม
<laughs> ชัวร์เนาะ
<laughs> โอ้โหมึงใส่ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวว่ามันออกมาเยอะเนาะ
ที่จะว่าเอาไปให้หายใจให้คอเลย ตรงนี้ข้างในเลยข้างในเนี่ยข้างล่างเลย นี่ฝั่งเนี้ย มือเอาอะไรเจาะเข้าไปวะนี่นี่ฝั่งเนี้ยมันออกแน่นอนฮะ
เดี๋ยว
พอแล้วมึงเอาเดี๋ยวพอแล้วอย่าพอแล้วนี่ มันเหลือเฟือแล้วนะ <laughs> โอ้ทำมือไม้สั่นในหมดแล้วพี่น้องเลย นี่ครับสูตรใหม่ครับสูตรสูตรชนิดที่ว่า ใส่ไม่แกะครับผมเนาะ ให้มันจบไปตรงนี้เลยครับผมเนาะ ถ้าเสียรอบนี้คือซื้อใหม่เลยครับ สุดยอดครับความคิดครับผม คิดได้ยังไงพี่น้องอ้าว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ